สวัสดีครับทุกท่านครับผมกลับมาพบกันนะครับกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับ ข้อมูลนะครับหวยเพิ่มเติมนะครับผมเป็นข้อมูลอะไรครับก็คือข้อมูลเลขดับนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับผมแล้วก็หวยกระแสนะครับดังๆนะครับในงวดนี้เพิ่มเติมนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นการรวมเลขดับนะครับที่เพิ่มเข้าไปจากครั้งที่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นตอนที่สองนะครับของเลขดับแล้วกันนะครับผมเป็นงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผม เราจะมาดูที่เลขดับบนกันก่อนนะครับผมเลขดับบนที่ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับในครั้งที่แล้วนะครับก็จะยังมี สองชุดนะครับที่น่าติดตามแล้วก็ยังไม่มานะครับผม ก็มีคนถามเข้ามานะครับผมว่าเลขดับกรรไกรมาหรือยังนะครับผมมีสองชุดนะครับที่แนะนำแต่ยังไม่มาในตอนนี้คือหนึ่งคือเลขดับกรรไกรนะครับสองคือเลขดับนะครับจากฟ้าลิขิตนะครับผมเลขดับกรรไกรนะครับผมในงวดที่แล้วนะครับให้มาเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็นะครับไม่มาจริงๆนะครับผมก็เข้าไปนะครับแต่สำหรับดับฟ้าลิขิตนะครับในงวดที่แล้วให้มาศูนย์นะครับออกหกศูนย์เก้านะครับศูนย์ไปเข้าที่หลักสิบนะครับโอ้โหให้ดับแต่ดันมาเป็นเด่นอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ดับฟ้าลิขิตครับไม่เข้าไปนะครับผมแต่ก็ ถ้าเกิดว่าดูจากผลงานนะครับย้อนหลังที่ผ่านมานะครับก็นะครับก็ยังเชื่อว่าน่าติดตามอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ทิ้งท้ายเอาไว้ในครั้งที่แล้วนะครับผมแล้วก็ในครั้งนี้ครับเราจะมาอัปเดตว่ามีชุดไหนที่มาบ้างนะครับผม ชุดที่มาแล้วนะครับก็จะเป็นชุดเลขดับกรรไกรนะครับที่ทุกท่านถามถึงนั่นเองนะครับผมในงวดนี้ครับให้อะไรมานะครับผมเลขดับกรรไกร ให้เป็นดับหกมานะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมคัด สาม ดี นะครับผม นอกจากเลขดับกรรไกรแล้วนะครับก็ยังมีเลขดับนะครับที่มาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็แม่นๆซะด้วยนะครับผม คือตัวไหนครับ คือเลขดับ บนนะครับดับสิบหน่วยบนของอาจารย์โกสัมพีนะครับผมซึ่งในงวดนี้นะครับ ให้มาเป็นดับบนสามนะครับผม ในงวดที่แล้วนะครับ ให้มาเป็นดับห้านะครับผมแล้วก็ห้าไม่มานะครับจาก สถิตินะครับย้อนหลังนะครับผมเข้าติดต่อกันมาหลายงวดนะครับมาพลาดเอาแค่งวดเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นดับบนของที่น่าเชื่อถือนะครับที่ไว้ใจได้อีกชุดหนึ่งนะครับ สำหรับดับสิบหน่วยบนของโกสัมพีนะครับผม ทำให้เราสามารถที่จะจัดชุดใหม่นะครับผมเป็นชุดที่น่าติดตามนะครับสำหรับเลขดับนะครับงวดสองพฤษภาคมสองห้าห้าเก้าในงวดนี้นะครับผมเริ่มจากดับพิกุลทองนะครับเป็นดับศูนย์นะครับอ่า ดับผังเลขเป็นดับหนึ่งนะครับแล้วก็โกสัมพีครับดับสาม ดับทานตะวันดับสี่ เลขดับชุดเด่นดับห้า ดับกรรไกรดับหกแล้วก็ดับบนท่านอ๋องเป็นดับเจ็ดนะครับผมโอ้โหสังเกตดูนะครับ แต่ละอาจารย์นะครับผมแต่ละข้อมูลนะครับเป็นตัวเลขคนละตัวกันเลยนะครับผมไม่มีชนกันเลยนะครับผมโอ้โห เป็นที่น่าแปลกใจมากนะครับสำหรับเลขดับชุดเด่นๆนะครับชุดที่เป็นดาวเด่นนะครับผมในงวดสองพคสองห้าห้าเก้านี้นะครับผมนอกจากเลขดับบนแล้วนะครับผมเราไปดูที่เลขดับล่างกันบ้างนะครับว่ามีชุดไหนที่เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็น่าติดตามบ้างนะครับผมอลองมาดูกันนะครับ ก็นะครับเป็นเลขดับนะครับล่างนะครับที่มาจาก Formula by Benjamin นะครับ หลายท่านจะคุ้นเคยกับแผ่นนะครับสีแดงๆนะครับเป็นชุด ล่างนะครับเลขล่างนะครับสองตัวตรงนะครับหรือว่าเป็นชุดบนนะครับสามตัวตรงสองตัวตรงนะครับอาจจะคุ้นเคยแบบนั้นมากกว่านะครับหรือว่าบางท่านนะครับอาจจะคุ้นเคยกับ หลักร้อยสอยดาวนะครับก็มาจากอาจารย์ท่านนี้เหมือนกันนะครับแล้วล่าสุดนะครับผมก็มีปล่อยข้อมูลออกมานะครับ เป็นดับขาดนะครับสองตัวล่างนะครับดับขาดสองตัวล่างนะครับผม ให้มาเป็นแปดนะครับในงวดนี้นะครับถ้าเกิดว่าลองดูย้อนหลังนะครับผมก็จะพบว่านะครับแม่นทีเดียวนะครับไม่เคยพลาดเลยนะครับสำหรับดับขาดสองตัวล่างนะครับ ปาเข้าไปประมาณ กี่งวดครับ แถวละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบหกงวดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดงวดนะครับ เข้าติดต่อกันมาสามสิบเอ็ดงวดแล้วนะครับต้องถือว่า ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมน่าติดตามมากๆนะครับสำหรับ Formula by Benjamin ชุดดับขาดสองตัวล่างนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเรามาจัดชุดนะครับผมชุดดับล่างนะครับที่น่าติดตามงวดนี้นะครับผมอ่านะครับเริ่มตั้งแต่ดับล่างนางฟ้านะครับดับห้านะครับผม ดับห้าไปตรงกับชุดไหนอีกครับ ไปตรงกับเลขดับชุดเด็ดนะครับผมที่เป็นดับห้านะครับ ไปตรงกับเลขดับชุดสองนะครับของกัวสัมพีนะครับอันนี้ก็เป็นชุดดับห้าทั้งหมดนะครับผม ชุดดับหกคือดับล่างฝั่งลาวนะครับ ดับเจ็ดคือดับล่างทานตะวันนะครับผมแล้วก็ ชุดที่หนึ่งของโกสัมพีนะครับมาชนกันนะครับผม ส่วนดับแปดนะครับคือ Formula by Benjamin นะครับที่เข้าติดต่อกันไปสามสิบเอ็ดงวดนะครับผมแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับคือเลขดับพิกุลทองนะครับที่ให้ดับล่างเป็นเก้านะครับในงวดนี้นะครับผม ต้องติดตามดูครับนี่เป็นชุดสรุปนะครับผมที่น่าติดตามนะครับสำหรับงวดนี้อ่าเป็นเลขดับล่างนะครับผม คราวนี้นะครับเรามาอัปเดตนะครับหวยกระแสดังๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผมทุกท่านเห็นหน้านี้นะครับผมรู้แล้วนะครับว่าใครนะครับผมคุณชายกทมนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับให้ออกมาแล้วนะครับ เป็นล่างสองหางนะครับคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามอ่างวดสองพคห้าเก้านะครับผมสำหรับชุดเต็มนะครับคาดว่าช่วงก่อนที่หวยจะออกนะครับผมน่าจะออกมาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับคุณชายกทมนะครับผม ชุดต่อมาครับก็จะเป็น ข้อมูลนะครับจากอาจารย์กฤษสิงห์สุพรรณนะครับผมถ้าใครชื่นชอบในสูตรหวยนะครับน่าจะมีความคุ้นเคยแล้วก็ติดตามกันอยู่นะครับซึ่งอาจารย์กฤษสิงห์สุพรรณนะครับผมก็ได้ออกมาเปิดเผยว่านะครับได้คิดค้นสูตรใหม่นะครับผมออกมาเป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับอ่าคิดได้เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เองนะครับผม นะครับแล้วก็นะครับจากที่เอามาให้ดูนะครับก็จะเข้าไปติดต่อกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า งวดนะครับก็ต้องรอติดตามดูนะครับเพราะว่าอาจารย์กฤษบอกว่า จะเปิดเผยเมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับจากกฤษสิงห์สุพรรณนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็รอติดตามอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนะครับสำหรับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับของอาจารย์กฤษสิงห์สุพรรณนะครับผม ต่อมาครับเป็นหวยกระแสนะครับที่กระแสดีไม่มีตกจริงๆนะครับสำหรับคนใต้น้ำนะครับผม อันนี้ทั้งหมดนี้นะครับโอ้โหเป็นคนใต้น้ำนะครับคนใต้ถุนคนใต้ดินคนบนบกคนใต้น้ำคลื่นใต้น้ำ มาหมดนะครับมาหลายน้ำเหลือเกินนะครับผม ทั้งบนบกทั้งใต้น้ำนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นชุดปลอมนะครับที่คนปลุกปั่นกระแสขึ้นมานะครับผม แต่ชุดจริงก็มีอยู่นะครับผมก็จะเป็น จงกล้าได้อย่ากล้าเสียนะครับก็จะเป็นของท่านนี้นะครับที่เอามาโพสต์นะครับผมจากที่สอบถามนะครับจากหลายๆท่านนะครับผม ผ่านในคลิปที่แล้วนะครับก็มีหลายท่านนะครับคอมเมนต์มาบอกว่า เจอข้อมูลชุดนี้ก่อนที่หวยจะออกจริงๆนะครับผมก็เลยไปตามดูข้อมูลนะครับย้อนหลังนะครับผมปรากฏว่านะครับ ท่านนี้นะครับผมได้โพสต์ข้อมูลชุดนี้นะครับห้าหนึ่งสี่กับหกศูนย์เก้านะครับเมื่อวันที่ห้าเมษายนนะครับเวลา สิบหกจุดสี่ศูนย์ นาฬิกานะครับซึ่งเป็นที่ยืนยันว่า ให้มาก่อนที่หวยจะออกแน่นอนนะครับผม แล้วก็ย้อนกลับไปงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ แชร์ต่อกันมาอีกทีนะครับสำหรับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับที่ ว่ากันว่าเข้าไปอีกงวดหนึ่งนะครับแสดงว่าเข้าสามตัวตรงติดต่อกันมาสองงวดแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับผมก็นะครับมีคำนะครับจากคนใต้น้ำออกมานะครับว่า ปัจจุบันอาจารย์ใช้วิชาด้วยการใช้สมาธิ จิตติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องเก็บค่าไหว้ครู เพราะเทวดาที่มาช่วยเหลือให้เรามีวิชาสืบเนื่องต่อไปนั้น ท่านต้องการบุญจากอาจารย์และท่านด้วยนะครับตัวท่านหมายถึงว่าคนที่อยากได้ข้อมูลนะครับผมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของท่านนะครับที่มารับ การยกครู เขาก็ต้องการให้ท่านนั้นเสียสละทำบุญเพื่ออุทิศให้พวกเขา หากอาจารย์ช่วยท่านโดยท่านไม่เสียอะไรเลยก็เท่ากับว่าท่านไม่ได้ชดใช้กรรมเลย ท่านต้องชดใช้กรรมด้วยการให้ทานก็แล้วแต่กรณี แต่ถ้าไม่เสียสละใดๆเลยเจ้ากรรมนายเวรของท่านก็จะมาทวงเอากับสังขารของอาจารย์แทน นะครับผมเทวดาที่เคยช่วยอาจารย์ก็จะไม่ได้รับบุญนะครับเพราะอาจารย์ไม่ให้ท่านทำบุญชีวิตอาจารย์กับท่านก็จะลำบากมากขึ้นนะครับว่าอย่างนั้น ถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันจะกลับเข้าตัวเองเงินค่ายกครูอาจารย์จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนคนในบ้านเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านทำให้เจ้าที่เจ้าทางในบ้านพอใจอีกส่วนหนึ่งต้องไปทำบุญและอุทิศให้เทวดาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของท่านและอาจารย์แล้วตัวท่านก็จะมีโชคลาภ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับไฮไลท์คือตรงนี้นี่เองนะครับผมอาจารย์ขอเก็บค่ายกครู เพื่อจะนำไปทำบุญต่อ ตัวท่านจะยิ่งได้บุญมากกับตัวท่านเองโดยคิดค่ายกครูเพียงห้าสิบเก้าบาทต่องวด อาจารย์จะขอค่ายกครูงวดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าและงวดสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองงวดนะครับโอ้โหเท่ากับตัวเลขเดียวเองนะครับผม โดยให้ท่านเขียนชื่อและนามสกุล วันที่เกิดเดือนพศและหมายเลขโทรศัพท์มาด้วยนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับผมยังไงก็ตามนะครับเราขอแนะนำนะครับให้ทุกท่านนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับไม่ออกความเห็นใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับขอแนะนำทุกท่านแต่เพียงว่าโปรดใช้วิจารณญาณของท่านด้วยนะครับผม ถ้าท่านเชื่อนะครับก็ลองติดตามดูนะครับแต่ถ้าท่านไม่เชื่อนะครับก็นะครับก็ผ่านไปนะครับผมไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ หลังจากที่ลองใช้ Facebook นะครับเข้าไปค้นหานะครับตามชื่อนะครับตามชื่อของท่านนี้นะครับก็คือจงกล้าได้อย่ากล้าเสียนะครับตอนนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับอาจจะปิด Facebook ไปนะครับซึ่งก็ไม่ทราบนะครับว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับในตอนนี้นะครับผม มีความคืบหน้ายังไงเราจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เชื่อว่านะครับผมทุกท่านนะครับน่าจะได้แนวทางของเลขดับเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ข้อมูลใหม่ๆนะครับที่อัปเดตเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับหวยคนใต้น้ำนะครับยังต้องติดตามอีกเยอะนะครับผมยังไงก็จะรายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่องนะครับผม ในวันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมฝากติดตามเลขเด็ดกระแสดังด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกท่านนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ